สวัสดีค่ะทุกคน Riztar Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่ tokyo ประเทศญี่ปุ่นกันค่ะ จะสนุกและตื่นเต้นแค่ไหน เพื่อนๆเก็บกระเป๋าตามกันมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน Riztar Channel ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่สนามบินแล้วนะคะ ทริปนี้เราจะไปญี่ปุ่นกันค่ะ อันนี้นะคะก็ ประมาณ 3 ทุ่มแล้ว เราก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ตั๋วเครื่องบินมาละ
วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ จุดเช็คอินนะคะก็คือยักษ์ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินเข้ามาใน gate เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ตรวจ กระเป๋าตรวจตัวตรวจอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดินเข้ามาข้างในในสนามบินแล้ว นี่ รอขึ้นเครื่องค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่ม 15ประมาณเนี้ย ขึ้นเครื่องประมาณ 4 ทุ่ม 45ค่ะอีกครึ่งชั่วโมงต้องขึ้นเครื่องละ เจอกันที่เครื่องบินเลยค่ะ
ซื้อมะขามสามรสมานะคะ เมื่อกี้ลองชิมแล้วอร่อย อันนี้นะคะ อร่อยดี ซื้อที่ Golden Place เราก็ซื้อขนมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังรีบขึ้นไปที่เครื่องค่ะ สายการบินที่เรานั่งไปญี่ปุ่นครั้งนี้นะคะ ก็คือสายการบินซิปแอร์ค่ะ อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ เราจ่ายเอง
ตอนนี้ก็อยู่ที่เครื่องแล้วนะคะ รอเครื่องบินออก ไปกับสายการบินซิปแอร์ ครั้งแรกเหมือนกัน หน้าก็คือไม่ได้แต่งค่ะ เดี๋ยวก็ จะนอนเลย แล้วก็น่าจะบิน 7 ชั่วโมงอะค่ะ แล้วก็ไปถึงที่ญี่ปุ่น บรรยากาศข้างนอกนะคะ 5 ทุ่ม 45ก็มืดๆไม่เห็นอะไร ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะคะ ก็ เครื่องใกล้ออกแล้วค่ะ ง่วงอะเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะคะ หรือไม่ก็อาจจะวาร์ปไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเลย ยังไงก็ ขอตัวนอนก่อน เครื่องกำลังออกแล้วนะคะ เห็นไหมเนี่ย พอเครื่องบิน landing ได้สักพักนะคะ ก็แอร์โฮสเตสนะคะ ก็มาเสิร์ฟอาหารค่ะที่เครื่องนะคะ เราก็สั่งเป็นแซนด์วิชไว้ค่ะ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันค่ะ อันนี้น่าจะเป็นแซนด์วิชหมูทงคัตสึประมาณนี้ค่ะจำชื่อเมนูไม่ได้ แต่ว่าอร่อยค่ะ เราทานเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ตี 5ที่ไทยนะคะ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นก็น่าจะประมาณ 7 โมงแล้ว แดดออกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็แบบหลับเพิ่งตื่นประมาณ บินประมาณ5ชั่วโมงเกือบประมาณ5ชั่วโมงอะ รอเครื่องลงแล้วค่ะยังอยู่บนเครื่องบินอยู่เลย
ตอนนี้นะคะบนเครื่องบินก็น่าจะเข้าเขตประเทศญี่ปุ่นแล้วค่ะ เพราะว่ามองออกไปนะคะ ก็แอบเห็นไกลๆค่ะ เป็นภูเขาไฟฟูจินะคะ ซูมเข้าไปเพื่อนๆเห็นไหมคะ น่ารักมากเลยอะ
ลงจากเครื่องบินแล้วนะคะ อากาศหนาวมาก เย็นอะ เย็นเลย
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินไปที่ Immigration ค่ะ ระหว่างทางนะคะ ประเทศญี่ปุ่นเขาน่ารักมากเลยค่ะ ก็มีมาริโอนะคะ มาต้อนรับค่ะ Welcome to Japan ค่ะ ระหว่างทางเดินทั้งสองฝั่งนะคะ ก็มีตัวการ์ตูนมาต้อนรับค่ะ Have a good time นะคะ แล้วก็มีมาริโอนะคะ อยากบอกว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ แค่ทางเข้านะคะ เราก็เดินไปมีความสุขไปค่ะ ยิ้มไปได้ตลอดทางเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ซื้อตั๋วรถไฟเคเซเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตรงไปที่อูเอโนะนะคะ รถไฟก็จะมาประมาณ9:07 นค่ะ
เดินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนั่งเคเซ ไปลงอูเอโนะกัน
รอรถไฟนะคะ 9:07
Number 3. Please be
รอ9:07 นก่อนนะคะ รถไฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วนี่ก็กำลังต่อแถวขึ้นรถไฟค่ะ เราก็เก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มานั่งที่ที่เราจองไว้ค่ะ
เมื่อกี้9:07 นก็คือรถไฟออกมาแล้วนะคะ แล้วก็มาจอดอีกสถานีหนึ่ง ก็เดี๋ยวคงวิ่งยาวแล้วแหละ
京成盛野的Skyliner
โผล่ออกมาแล้วนะคะ อ่ะ แล้วก็เข้ามาใหม่
中途停靠。
ออกมาจากรถไฟแล้วนะคะ อากาศหนาวมาก แบบเมื่อกี้ดูอ่ะ ก็คือ1องศาอะ หนาวแบบ ปากสั่น หนาว หนาวเลย ทุกคนอากาศเย็น ของจริง
พอเราออกจากสถานีอูเอโนะนะคะ ตรงข้ามของสถานีนะคะ ก็คือโรงแรมที่เราพักค่ะ APA Hotel นะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกระเป๋ากันค่ะ
อยากบอกว่าหนาวมากเลยค่ะ หนาวจริงๆ หนาวแบบหนาว แล้วก็แผนแรกนะคะ เราจะไปตลาดปลา Tsukiji นะคะ ก็เดินมาที่สายสีเทาค่ะ
เราก็เก็บกระเป๋าเดินทางเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปลงสถานีตลาดปลา Tsukiji ค่ะ
มาช่วงเดือนมกรานะคะ ก็ หนาวจริง เหมือนเป็นผู้ประสบภัยหนาวอะ เดี๋ยว อาจจะถ่ายน้อย หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่ามันหนาวมือออกจาก หนาวจริง
ตอนนี้นะคะเราก็มารอรถไฟนะคะ น่าจะเป็นรถไฟสายสีเทาค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ตลาดปลา Tsukiji ค่ะ รอรถไฟอยู่นะคะทุกคน
ทำอะไรไม่ถูกเลย
แล้วเราก็วาร์ปมาที่สถานีตลาดปลา Tsukiji เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตรงนี้นะคะก็น่าจะเป็นวัดนะคะ Temple นะคะ ใส่แมสเพราะว่า หนาวหน้ามากค่ะทุกคน เรากำลังเดินไปที่ตลาดปลา Tsukiji นะคะ
และตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ตลาดปลา Tsukiji เรียบร้อยแล้วค่ะ
应该左边。
และตรงนี้นะคะก็คือบรรยากาศนะคะของตลาดปลา Tsukiji นะคะ อันนี้ก็ยังอยู่โซนข้างหน้าอยู่นะคะ ก็ระหว่างทางนะคะ ก็มีแต่ของกินค่ะ อยากบอกว่าน่าทานทุกร้านเลยค่ะ พอเดินสักพักนะคะ เราก็เริ่มหิวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปหาร้านอาหารทานกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งที่ร้านอาหารนะคะ ขออภัยค่ะไม่ได้ถ่ายหน้าร้านไว้นะคะ แต่ว่าที่นี่นะคะ อาหารสดทุกอย่างเลยค่ะ เพื่อนๆลองดูสิคะน่าทานทั้งนั้นเลย มื้อแรกที่ญี่ปุ่นของเรานะคะ ก็จัดเป็นข้าวหน้าปลาดิบค่ะ อันนี้นะคะโหอยากบอกว่าอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งนะคะปลาดิบนะคะ ไข่กุ้งหอยโอตาเตะนะคะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ น่าทานทั้งนั้นเลยอ่ะ ฟินสุดๆเลยค่ะ
โอตาเตะ
เราชอบกินหอยมากเลยนะคะ พอเข้าปากคำแรกนะคะ ฟินมากๆเลยค่ะ อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ เราก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเดินต่อค่ะ ขออภัยนะคะ ทุกคนเราไม่ได้ถ่ายหน้าร้านไว้อะค่ะ ว่าร้านไหนนะคะ
ร้านชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่อร่อยมากเลยแล้ว คือพนักงานก็น่ารักมากเลยค่ะ ขอเติมงานก็ให้เติม
และตรงนี้นะคะก็จะเป็นผลไม้นะคะที่ขายที่ตลาดปลา Tsukiji นะคะอันนี้นะคะเราก็เจอของโปรดแล้วค่ะนั่นก็คือสตรอเบอรี่ค่ะ ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะแล้วก็ราคาดีด้วยนะคะเพื่อนๆ
เมื่อกี้ว่าอากาศดีๆแล้วนะคะ พอลมพัดมานี่ก็คือ หนาวสั่นเลยอะแบบสั่น หนาวมาก
อันนี้นะคะเราก็ไปต่อแถวนะคะ เข้าคิวซื้อเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ คล้ายๆไดฟูกุนะคะ แต่ว่านี่เป็นสตรอเบอรี่สีขาวอมชมพูค่ะ
เดี๋ยวลองชิมดูนะคะอันนี้ใส่ถุงมือ อร่อยมาก ดีมากทุกคน ตรงนี้นะคะก็คือ Tsukiji Buddhist Temple นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปวัด asakusa กันค่ะ ซื้อตั๋วมา 210 เยน รอรถไฟแป๊บหนึ่ง ไปต่อ รถไฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไป ที่วัด asakusa กันค่ะ กินซาลา และตอนนี้นะคะเราก็ถึงสถานี asakusa นะคะ หรือเรียกว่าวัด sensoji ค่ะ ทางออกที่1นะคะ เราก็เดินออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะ แถวสถานี asakusa ค่ะ ออกมาสถานีวัด asakusa นะคะ ก็คือยังหนาวอยู่เหมือนเดิม หนาว โอ้โห เวลาลมแบบมันแรงขึ้นมาอย่างเงี้ย หนาวสั่นเลยอะ ตรงบริเวณหน้าวัด asakusa นะคะ ก็มี ทั้งของกินนะคะ มีเครื่องรางของขลังนะคะ ให้เราได้เช่าบูชากันนะคะ แล้วก็คนเยอะมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆเดินมานะคะ ก็ ลองชิมลองดูกันนะคะ เครื่องรางของที่ระลึกน้องแมวกวาง ตรงนี้นะคะก็เป็นร้านไอติมชื่อดังนะคะ คนก็ต่อแถวเข้าคิวกันเยอะค่ะ แต่สำหรับเรานะคะ เราหนาวค่ะ ไม่อยากกินไอติมเพิ่มอ่ะ และข้างหน้าของเรานะคะ ก็คือวัด sensoji ค่ะ หรือว่าที่หลายคนเรียกกันว่าวัด asakusa นะคะ หรือว่าวัดโคมแดงนั่นเองค่ะ เราเดินเข้าไปข้างในกัน และตรงนี้นะคะก็คือโคมแดงค่ะ เป็นจุดแลนด์มาร์กนะคะ ที่มาถึงวัด asakusa แล้วนะคะ ที่ทุกคนจะต้องถ่ายรูปค่ะ เดี๋ยวเราก็ขอแชร์รูปหน่อยนะคะ พอเราเดินตรงเข้ามาที่วัดนะคะ เราก็จะเจอกระถางธูปขนาดใหญ่ค่ะ แล้วทุกคนนะคะ ก็จะกวักควันธูปเข้าตัว3รอบนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ เราก็ทำพิธีเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาขอพรกันค่ะ เราก็กราบขอพรเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินออกมาข้างนอกค่ะ เราก็เดินออกมาจากวัด asakusa เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินต่อไปค่ะ สังเกตที่ถนนของญี่ปุ่นนะคะ สะอาดแล้วก็เรียบร้อยเป็นระเบียบมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ วันนี้ลมแรงมากๆเลยค่ะ
หนาวมาก แอบถ่ายเขาบิว น่ารักมาก ตอนนี้นะคะก็เดินมาเพื่อที่ถ่ายกับซากุระ ซึ่งตอนนี้เหลือแค่2ตู้ เอ้ย 2ต้น
และตรงข้างหน้าเรานะคะ ตรงนี้ก็คือ tokyoskytree ค่ะ ตรงนี้นะคะ ลมแรงมากๆเลยค่ะ แต่ว่าบรรยากาศดีเลยค่ะ ชอบ แล้วเราก็เดินมาที่เซเว่นนะคะที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็มีทั้งน้ำผลไม้นะคะ แล้วก็ชาค่ะ แล้วก็ของกินน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีกาแฟนะคะ แล้วก็มีนมนะคะ นมสตรอเบอรี่น่าทานอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกผลไม้นะคะ แล้วก็มีเครื่องให้เราเอาไปปั่นค่ะ
ไปซื้อผ้าพันคอที่ GU มานะคะ ได้มาในราคา 590 เยน ก็ประมาณ 100-200 ประมาณเนี้ย มันหนาวคอ แล้วก็ไปซื้อของที่ donki มาค่ะ ก็น่าจะวันแรกก็น่าจะเบาๆประมาณนี้
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางกลับมานะคะที่โรงแรม APA Hotel ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ห้องพักกันค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องพักของเรานะคะ พอเดินเข้ามานะคะ เราก็จะเจอเตียงนอนค่ะ เป็นเตียงเดียวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผ้าปูเตียงนะคะ เราก็มีโทรทัศน์นะคะ เราปิดโทรทัศน์ไว้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ มีฝักบัวนะคะ แล้วก็มีอ่างน้ำค่ะ นี่มีแชมพูสบู่ ครีมนวดผมให้นะคะทุกคน
แชมพู condition พร้อม ฝักบัว โอเค เช็ดตัว ใช้พื้นที่ประหยัดมาก ตอนกลางคืนแล้วนะคะ ก็ ประมาณ 6 โมง มากิน ichiranramen ราเมงข้อสอบ ต่อแถว หนาวอยู่เลยอ่ะ
ตรงนี้นะคะก็คือหน้าร้าน ichiranramen สาขาอูเอโนะนะคะ
คิวน่าจะรอประมาณ 15 นาทีนะคะ หนาวอ่ะ
ตอนนี้นะคะก็ถึงคิวเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็วงกลมข้อสอบนะคะ อันนี้ก็จะมีตัวอย่างนะว่าแบบถ้ามาทานครั้งแรกให้วงตามที่เขา recommend นะคะ เราก็เลือกความเผ็ดระดับ 8 ค่ะ เพื่อนๆชอบกินเส้นแบบไหนนะคะ ใส่กระเทียมแบบไหนก็สามารถสั่งได้เลยค่ะ เราก็เข้ามานั่งที่ร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ยื่นกระดาษข้อสอบนะคะ ให้กับทางพนักงานที่ร้านเราค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้องไข่นะคะ เราสั่งเซตมานะคะ มีไข่ด้วยนะคะ
マスター、失礼します。
เด็กมาก
แล้วก็เซตราเมงข้อสอบของเรานะคะ ก็มาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะเราก็มื้อนี้นะคะ เราจัดเต็มเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมูนะคะ หมูชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็น้ำซุปเข้มข้นนะคะ เส้นก็ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ น้ำซุปนะคะกลิ่นหอมขึ้นมาเลยค่ะทุกคน
กินแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวกินราเมงข้อสอบก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกัน
พอเรารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเดินดูตรงแถวตู้เกมนะคะ ก่อนกลับไปที่โรงแรมเพื่อพักผ่อนค่ะ